สวัสดียามค่ำคืนครับโคกหนองนาผมครับมาแล้วโอ้เห็นกบแล้วครับกบกบกบพี่นิวจับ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  จับกบจับกบนั่น
จับทำไมกบ
นั่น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 จับโยนลงสระไง โอ้มามามา
ถ่ายวิดีโออยู่จับไม่ได้
เอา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  ใส่ใส่ละ ได้แล้วได้แล้ว
ยอดเลย
กบกบ ได้แล้วครับได้แล้วนี่กบ
อืม
นี่ ได้แล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ โยนลงสาแล้วครับนี่ให้มันอยู่ในนี่ครับนี่ นั่นละ ย่างเลาะเบิ่งครับเลาะเบิ่งข้างๆคือสิมีอีกอยู่ครับ ยามมื้อแลงครับพามาเบิ่ง ค่ำๆนะครับ โคกหนองนาว่ามันเป็นจังไดนะครับ มาเบิ่งกัน เสียง
เจอกบ
จิโปมนะครับเสียงจิโปมเสียง นั่นเสียงนี่หลายอยู่ พาลูกชายมาย่างเลาะครับโอ้พูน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  โอ
ปลาพ่อปลา
้ ปลาหรือกบลูก
ปลาช่อน
ปลาช่อนบ่ เดินดูครับเดินดู ปกติกบมันจะวิ่งไปชนผ้าเขียวครับ แล้วมันก็จะติดอยู่ที่แถวนี้แหละ ก็เลยเดินมาดู ฮะเดี๋ยวต่อไปเราสิไปเบิ่ง หม่องที่เราปล่อยปลาวังแรงหันนะครับ
ฮะพ่อมาปล่อยตรงนี้เหรอ
นี่ปล่อยตรงนี้แหละ บ่แน่ใจว่า หม่องนี้นี่มีกบแน่บ่ครับ
ทำไมพ่อมาปล่อยในนี้อ่ะ
เราก็มาปล่อยตรงนี้มัน สมบูรณ์เด้ลองดูอ่ะ
สบู่อะไรอ่ะเดี๋ยวน้ำมันก็แห้งอ่ะ
โอ้น้ำเรามีโซลาร์เซลล์ไงเห็นไหมหอยเต็มเลยนี่ หอย แล้วก็เห็นปลามันลอยแล้ว
โอ้พ่อแมง ไหนปลาเหรอพ่อ
หอยมันขึ้นมา ปลามันอยู่ในนี้แล้วมันก็ซ่อนๆอยู่เนาะ สังเกตเบิ่งครับยามค่ำคืนครับนี่ หอยเอามาปล่อยครับเต็มเลยครับนี่ลอยเต็มเลย ลอยขึ้นมากินพวก ใบใหม่ใบหยังนั่นครับปูก็มีครับ สมบูรณ์แล้วครับนี่ หลายอย่างครับพามาเบิ่งกันพุ่นนะหอย เต็มเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นครับ มะพร้าวเฮาปลูกไว้
ดูติดไฟก่อน แมงชอบมาตอมนะ
ยามค่ำคืนครับ มาเลาะมาเบิง ว่าสิ ล้อมผ้าเขียวกับบ่ทันได้ล้อมนะครับค่ำก่อนมีพี่น้องเพิ่นมา เล่นน้ำครับก็เลยจำเป็นต้องไปนั่ง นั่งเว้านั่งคุยกันเนาะอุตส่าห์มาเล่นมาหยังนำ เราก็ต้องไปนั่งคุยกับเขาแหละ
ใช้ชื่อใช้สอนมันตลกมันจะไม่
นี่ครับก็มาเบิง หม่องที่เราปล่อยปลาไปไว้แรงหันนะครับ แม่นปลามันแล่นออกมาเบิดแล้วบ่
เราเอามาเกาะปลาดุกยักษ์มาปล่อยนะ ถ้ามันอยู่อย่างนี้เดี๋ยว ตัวมันใหญ่มันก็จะออกไปดิ
นี่ครับหอยเอามาปล่อยไว้นี่ ปล่อยพร้อมกับปลานะครับเบื้องแรงมีหอยเชอรี่สีทองครับเห็นบ่ครับมัน ทองเขาแหละนั่น
ถ้าเขียดน้อย
เต็มเลยครับนั่น
มีเขียดน้อยด้วย
เขียดหน่อยก็มี พี่ครับหอย เต็มเลยครับนี่
โอ้ยแมงเข้ามาตอม
เยอะแยะเลย
ขอปิดไฟแป๊บนึงนะ
ผุ่นแล้วครับ เต็มอยู่แนมเบิ่งนี่ หลังจากที่ปล่อยหอยได้ บ่จักมือครับนี่เต็มอยู่ครับอาญะเลยครับ หลายอยู่ครับนี่โอ
โอเค้
มาเบิ่งยามมื้อคืนครับ
แมงไม่มาแล้ว
วิธีกำจัดวัชพืชของเราครับ หอย
แมงไม่ตอมหน้าพ่อบ้างเหรอ
แล้วเราก็สิ เก็บหอยไปต้มนะครับก็ประมาณนี้ครับเปลี่ยนหญ้าให้เป็นอาหารครับตอนนี้นี่มาเบิ่งกัน ยามค่ำคืนครับ หอยมาปล่อย นี่มีเขียดมีหยังนำครับเดี๋ยวถ้าปลาดุกมันใหญ่ก็เซ็ตมันหมดแล้วครับนี่เป็นอาหารปลาดุกเลย แต่ว่าสิเอาผ้าเขียวครับล้อมไว้แต่ว่ามันค่ำก่อนนะครับ ก็เลยได้แค่ลากไว้ ยามมื้อแลงก็เลยพาสุผู้สุคนมาเบิ่งครับนี่ หอยเชอรี่มันขึ้นมา เยอะแยะเลยครับนี่ คักอยู่ครับ นี่ไอ้สีทอง เห็นบ่ครับนี่ เชอรี่สีทอง มันแล้วครับนั่น
โอ้มีแมงตับเต่า
นี่แมงตับเต่าก็มีบ่ อันนี้เป็นเชอรี่สีทองครับนี่
แมงมันตอมหน้าพ่อบ้างเลยเหรอ
เชอรี่สีทอง
พวกแมงเล็กๆ
ก็หลายอย่างครับ
โดนมัน ซัดแน่เลย
เยอะแยะครับก็คาดว่า
น้องตุ๊กตา
ถ้าเป็นแบบนี้ปลาดุกก็คือสิใหญ่ไวนะครับย้อนว่ามัน
ผู้ชาย
สมบูรณ์หลายอย่างครับทั้งแมงทั้งนั่นทั้งนู่นทั้งนี่นะครับ แต่ว่าย่างมากก็บ่ทันเห็นปลาดุกอยู่ครับ
ที่เธอ
จักมันไปหลีอยู่ไส
มีใจ
ว่าสิพามาเบิ่งครับว่า ปลาดุกมันอยู่จั่งใดก็บ่ทันเห็นมันอยู่ครับ
โอ้
เห็นแต่หอยครับเต็มอยู่
นี่ครับ น้ำใสมาก
โอ้นี่ครับ กองกันอยู่เลยนี่หอยเชอรี่เรา
แต่ไม่เห็นปลาเลย ไม่เห็นปลาเลยพ่อ ไม่เห็นปลาเลย
ปลาไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ่
น้ำใสขนาดนี้
อยู่แถวๆนี้ละ มันไปหากินอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาพวกผักขะแยงครับมาลองปลูกทิมๆไว้นะครับ โอ้นี่ปลาหน่อยเต็มเลยพี่นิวนี่
โอ้ ลึกเหมือนกัน
ปลาซิวปลาอะไรเยอะเลยนี่
ครับ ปลาซิวเหรอ
ปลาซิว เต็มเลยวิ่งไปวิ่งมาอยู่มี
มีปลาซิวด้วย
นี่ปลาซิวเห็นไหมนี่
ว้าว
เต็มเลย แสดงว่าปลาดุกมีอาหารกินแล้ว แต่เรายังไม่เห็นปลาดุกเนาะ
ใช่
เห็นแต่ปลาซิวเห็นแต่หอย
โอ้ยแม่
เต็มเลย
ทำไมมันชอบตอมหน้ามันต้องปิดไฟเหรอ
โอเคครับผมสวัสดียามมื้อแลงทุกคนครับพามาเบิ่งบรรยากาศ
โอเคครับผม
ยามมื้อแลงครับ
สวัสดี ตอนมืดๆนะครับมืดมาก